ช่วงนี้นะคะ ช่วงคืนกำไรให้เหล่าไอแดงลูกพ่อลูกแม่ อันนี้เราจะให้เป็นในส่วนของ อิงล็อต POV นะคะ ให้แสดงบทบาทสมมุตินั่นเอง ตัวอย่างเลยนะคะ เช่น แอบมองคนที่ชอบในวัด
ในวัด
เดี๋ยวเพชรจะทำให้ดู
อ๋อ นี่คือตัวอย่าง
สมมติกราบพระอยู่
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
กล้องนี้ใช่ไหมโอเค
ทำอะไรอ่ะ
ต้องเป็นคนแบบไหนวะ ในวัดก็ไม่เว้นอ่ะ
ก็ หนีประมาณนี้นะคะ ถ้าเราเจอแบบคนที่ชอบในวัดก็จะประมาณนี้ เราจะแบบอะไรมากไม่ได้อะ
พระงง
ซึ่งอันนี้นะคะเราจะให้สลับกันทำเดี๋ยวเริ่มที่พี่อิงฟ้าก่อนเลยละกัน ไม่เอาเริ่มที่ชาลอตดีกว่า อันนี้น่าจะเหมาะกับชาลอตนะคะบทบาทแรกค่ะที่ชาลอตต้องทำนั่นก็คือ
อ่ะ
เมื่อรุ่นพี่ที่เราชอบแอบเดินผ่านโอ๊ยเอาใหม่ เมื่อรุ่นพี่ที่เราแอบชอบเดินผ่าน
แอบเดินผ่าน
แอบเดินผ่านไงวะแอบเดินผ่าน
แอบ แอบทำไมอ่ะ
รุ่นพี่ที่เราแอบชอบเดินผ่าน เราจะทำยังไง
กล้องนี้กล้องนี้
แล้วพี่เขาบอกกล้องนู้น
ตีแล้วตีตากล้องแล้วหนึ่งแอบชอบเดินผ่านก็จะประมาณนี้เขาไม่รู้หรอกเขาเดินไปนู่นแล้วจ้ะภูเก็ตแล้ว นะ
ก็แอบชอบไงจะให้เขารู้ได้ไงว่าเราชอบเขาอะ
เราแอบชอบเราต้องอย่างนี้สิแบบ อย่างเงี้ย
ปกติไม่เคยแอบชอบใครอะก็ชอบตรงๆไปเลยไง
เฮ้ย
จบ
เหนื่อยว่ะ
ช็อต
จริง
นะคะต่อมาที่พี่ฟ้าบ้างบทบาทที่พี่ฟ้าต้องทำนั่นก็คือเมื่อคนที่เราแอบชอบทำเหมือนมีใจให้เราเราจะทำยังไงคะ ช็อตไปเลยดิ แลบลิ้นพร้อมกัดฟัน นะ
ได้ไหม
ได้ตายกันหมดแล้วนะหลังกล้องน่ะเนาะอ่ะ ชาลอตคะบทบาทของที่คุณต้องทำนั่นก็คือเมื่อมีคนขอเบอร์แฟนเราเราจะทำยังไง
อ่าขนาดเลย
หุย น่ากลัวมากน่ากลัวมาก หน้านี่เขาก็เอาเรื่องอยู่นะพร้อมตบสุดๆตัวแรงภูเก็ตสุดๆ
เฮ้ ย
ตัวแรงภูเก็ตสุดๆนะจ๊ะอ่ะถ้าบทบาทเราก็ทำได้เหมือนกันนะมันเป็นบทบาทจริงนั่นแหละ นะตัวแรงนะเป็นตัวแรงอ่ะพี่ฟ้า
อืม
ถ้าพี่ฟ้า เมื่อแฟนเราแต่งตัวเซ็กซี่เราจะทำยังไงคะพี่ฟ้า ก็เห็นอยู่ทุกวันอยู่แล้วก็จะทำยังไงล่ะทำอะไรไม่ได้เพราะตัวเองแต่งตัวเซ็กซี่กว่าหรือเปล่า
คือจริงๆก็คือกำลังคิดอยู่ว่าไอ้แต่งตัวที่เราชอบอยู่แล้ว
เซ็กซี่สู้
<laughs> แต่ว่าแบบ
เราทำยังไงเราแบบเข็ดฟันว่ะ
ถ้าออกไปข้างนอกใช่ไหมถ้าเขาออกไปข้างนอกใช่ไหม
เขาไม่ได้บอกว่าออกไปข้างนอกหรือแต่งตัวเซ็กซี่อยู่กับเราจะ
อาจจะชอบก็ได้ถ้าเราชอบเราทำยังไงอะไรอย่างงี้ก็ได้
เลือดกำเดาแทบไหลเลยผมมองตั้งแต่หัวจดเท้าโอ้โห เช็ดหนวดเช็ดเขาหน่อยผมว่ามันน่าเซ็กซี่มากเลยก็ประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้
อ่ะก็ไปหาแคปแล้วลงทวิตกันด้วยอย่าลืมติด #LifeBanner x Inglot นะจ๊ะ
ลงกันให้สะบัด
อ่ะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะก่อนที่
ขออันนึงได้ไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ
น้ำเพชรเจอคนที่ชอบจะทำยังไง ได้ไหมล่ะ
คือเราไม่เคยชอบใครอยู่แล้วเรามันตัวแม่อยู่แล้วป่ะ
เอางี้พี่อยากได้นี้ดีกว่า
อะไรอีกอ่ะ
ว่าถ้าน้ำเพชรเจอคนที่แบบว่าเราชอบเขามากแต่ว่าหน้าเขาอะเป็นสิวเป็นอะไรเงี้ยแล้วเราอยากแนะนำโฟมให้เขาเราจะทำหน้ายังไง
ขอเก่งจัง หนูก็ต้องถือแล้วแหละ
ได้ไปแล้วเกาหลี
ขายเก่งเนาะ ก็อย่างนี้เราก็จะเขินๆหน่อยแบบกลัวเขาจะเสียเซลล์แต่ว่ามันใช้ดีจริงนะพี่เอาไปใช้เหอะอะไรเงี้ย ใครหน้าเป็นสิวต้องใช้บอกเลยเป็นตัวแม่แห่งการลดสิว
อืม
มันไม่ดัง
ไป อ่ะ อ๋อเราบอกโปรโมชั่นก่อนจะไปช่วงสุดท้ายของเรานิดนึงนะคะตัวนี้ปกติแล้วนะคะโฟม2ชิ้นจะอยู่ที่900บาทวันนี้โปรโมชั่นลด 50% เหลือเพียง490บาทและโฟมและกันแดด2ชิ้นนะคะปกติ
อืม
1,000 เหลือเพียง590บาทและโปรโมชั่นสุดท้ายค่ะกันแดด2ชิ้นปกติ 1,100 เหลือเพียง650บาทเท่านั้นเลยนะคะใครที่สนใจรีบสั่งกันเลยเพราะว่าเราจะจับ
มีคนบอกว่าพี่เหมือนลุง
ลุงไหน
นะคะ จะจัดส่ง
ลุงแบบเสียงแก่ๆ
โดยที่จะสุ่มแจกโพลารอยด์ให้ด้วย10รางวัลนั่นเองนะจ๊ะแล้วเรายังมี Lucky Draw Video Call เราจะได้คนไปแล้วเนาะคนละ
อืม
1.30 นาที30 วินาทีนะคะแล้วก็รูปโพลารอยด์10รางวัลไปเลยที่สำคัญจะส่งฟรีทุกออเดอร์และใครสั่ง3เซตขึ้นไปได้กระเป๋าฟรีเป็นมูลค่า490บาทจ้า
ครับ
สั่งได้ถึงวันที่4นะ
4 กันยาเท่านั้น
ว้าว
เท่านั้นแล้วก็ไม่มีต่อแล้ว คือครั้งที่แล้วว่าต่อแต่ครั้งนี้ไม่มีต่อแล้ว
แล้วถ้าหมื่นเซตเมื่อไหร่สองคนนี้จะบินลัดฟ้าไปสวิตกันที่เกาหลีนะคะ เอาซีไม่ถึงไม่ได้แล้วนะจ๊ะอ่ะมาที่ช่วงสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าช่วง
อืม
snap time นะคะหรือว่า snap time นั่นเองนะคะจะให้คุณทำหน้าตามการ์ตูน2ตัวนี้นะคะแต่ว่าจะให้ต่างฝ่ายเป็นต่างเลือกให้กันชาลอตจะเป็นอีตัวนี้นะคะให้พี่ฟ้าเลือกว่าจะให้นางทำหน้าไหนแล้วให้คู่กันถ่ายคู่กันนี้เป็น
เอ้ ย
snap นะคะก็คือว่าเลือก2ภาพนั่นเอง อ่ะเลือกภาพหนึ่งก่อนให้ชีทำแล้วค่อยเลือกอีกภาพหนึ่ง
ให้ทำหน้านี้
ไปถอนฟันค่ะให้เหลือสองซี่
ทำยังไงอ่ะ
เออ
อ้าปาก
ไหนขอดูหน่อย
อ้าปากแล้วก็หยีตาลงมา
กล้องกลางกล้องกลางอ่ะคู่กันหน้า
อ้าปากกว้างๆ อ้า
งงกว่านี้
ตาแบบโกรธตาแบบโกรธ แล้วอ้าปาก
แล้วก็ปาก หน้าพี่ฟ้า ขำก็ชาลอตอีกอะหน้านางอะ
พี่ฟ้าคือตัวไหนอ่ะ
ตัว
อ่ะ
กระหลอกไอ้กระหลอก
พี่ฟ้าเป็นจิ้งจอกเหรอกระลอกเฉยเลยว่ะ หางแดงด้วยปะ
กระหลอก
อ่ะ
โอ้โหมาได้อยู่ อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วตาแบบว่าตาปรือๆ
ขอดูทีนะอะไรนะ
ยิ้มเจ้าเล่ห์ปือ
เฮ้ยเหมือนว่าเหมือน
เหมือนมากเหมือนมากพี่ฟ้า
แล้วหน้าแหลมๆอ่ะยังไงอ่ะ
นั่นแหลมๆ เอากี่รูปอ่ะ
อ่ะไอชาลอตอีกตัวหนึ่งอีกรูปหนึ่งแล้วก็พี่ฟ้าอีกรูปหนึ่ง
มันน่ารักทุกอันเลยอ่ะ อ่ะ
อ๋อขอเองเลยดิ
อันนี้เขาขอเองอ่ะ
อ่ะเอาเทียบกันหน้า
มีเซตก่อน
เซตเนาะเซตเก่งว่ะ
ไหนอ่ะไหนขอดูหน่อย
please นะแบบ please
จบ ปิดจ็อบ ตัวแม่ นะคะอ่ะ
ตัวแม่
น่ารักอ่ะ
อ่ะทำนี้ลองทำอันนี้ตลก อย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เหมือนสุดอันนี้เหมือนสุดแล้วให้พี่ฟ้าทำอันไหน
แต่นี้เหมือนไปแล้วว่าทำไปแล้วปะ
เพิ่มมือมาด้วย
มันเหมือนมีหน้าเดียวไหม
แต่เจ้าท่า
โนสนโนแคร์
เจ้าสนแค่ เหมือนอันนี้เหมือน
เหมือนมาก
อ่ะแล้วอีกสองรูปคู่กันจากทีมงานเลือกให้นะคะที่เป็นคู่กัน เป็นเซลฟี่ ได้เดี๋ยวเพชรช่วยถือ
คือพี่ต้องทำหน้าแบบหมดอารมณ์แล้วหนูก็คือ
ใช่ แล้วชาลอตก็คือ
กอดคอ
อย่างนี้
กอดคอ
หนูต้องเหมือนแอบปะใช่ปะแบบพี่ฟ้าเห็น
ไม่แอบไม่แอบหนูคือหนูอยากถ่ายรูป
เป็นแบบเอาแก้มชิดหน้าพี่ฟ้าเอาแก้มชิด
เดี๋ยวนะพี่ขอดูหน้ามันอีกทีหนึ่งได้ไอ้หน้ากระรอก
หน้าเซ็ง
จิ้งจอกเนาะ หน้ามันต้องใกล้กว่านี้ปะ ต้องแบบว่าเบียดเบียดเลยอะเหมือนคานิบอะ เบียดเบียดจบ อ่ะอีกรูปหนึ่ง
หน้าเหมือนขาหนีบ
บูลลี่นะ
อีกรูปนึงไอ้ชาลอตกอดคอพี่ฟ้าพี่ฟ้าทำหน้าขยะแขยง ต้องกอดคออ่ะมึงดูอันนี้ก่อนดูอันนี้แล้วก็โชว์ฟันสองซี่ล่าง แค่สอง เอาแค่สองซี่
ทำยังไงอ่ะ
ต้องขยะแขยงสิอันนี้ขยะแขยงแล้วใช่ปะ อี ขยะเปียกอีอย่างนี้เลยอะ feel นั้นเลยน่ารักมากขอบคุณมากเลยนะคะ
อยากให้น้ำเพชรตัวแทงโก้อะ
แคปกันให้สะบัด
ไม่หยุดเหมือนกันนะคะอ่ะ ก่อนจะไปขอฝากด้วยนะคะสำหรับโฟมล้างหน้าสูตรใหม่ของเราที่เป็นแบบว่าตัวใหม่ล่าสุดเลยนั่นก็คือ
อืม
Multi Deep Cleanser Foam Makeup Remover and Face Wash นะคะหรือว่าโฟมน้ำแร่ของเรานั่นเองนะคะตัวนี้เหมาะกับคนที่แพ้ง่ายและเป็นสิวมากๆเลยใครที่ยังไม่เคยลองต้องไปลองและที่สำคัญเป็น 2 in 1 ค่ะสามารถล้างหน้าก็ได้แล้วก็เป็น Makeup Remover ได้ด้วยนะคะใครที่เดินทางบ่อยตัวนี้ตอบโจทย์เลยพกไปขวดเดียวคือเอาอยู่เลยนะจ๊ะ
อืม
ชอบตรงที่เขาอ่อนโยนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหม
โปรโมชั่นก็ ใช่อ่อนโยน้มาก
ใช ได้
แล้วด้วยความที่เนื้อเป็นมูสอะทุกคนมันจะไม่ค้างบนหน้า
เออมันจะไม่บาดผิว
ใช่เราจะเห็นบ่อยๆเวลาคนจะซื้อเครื่องมาทำให้เอาโฟมธรรมดาให้เป็นมูสอะ
อืม
อ่าอ่า
อันนั้นคือไม่ต้องหลากหลายวิธีนี่ก็ปิดจบ
รู้ไหมว่าวิธีแบบการที่เราใช้สำลีมันก็คือการทำลายผิวหน้าเหมือนกันนะ
กระปิด
ใช่คือฉันน่าเคยเช็ดสำลีแล้วเป็น cleansing มันเจ็บหน้ามากเลยเธอแต่คือพอเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบนี้มันจะแบบอ่อนโยน
อืม
ใช
มาก
่
แล้วบางที cleansing อะเสี่ยงมากเพราะเราไม่รู้ว่ามีแอลกอฮอล์เยอะไหมไม่รู้นะก็ทำให้เกิดการแพ้สิวอักเสบ่ได้เช่นเดียวกัน
ๆ ใช
เคยใช้ทาแบบเช็ดตาแล้วตาแบบแสบตาก็มีนะ
ใช่แล้ว อย่างเงี้ยต่างเงี้ย
อืม
หรือไม่ขึ้นแบบ อย่างเงี้ยเหมือนเมาค้างอ่ะทุกคนมันก็ไม่ได้ไง
แล้วยิ่งใครที่กลัวผีต้องใช้อันนี้
ทำไมอ่ะ
เพราะเวลาล้างหน้ามันจะเกลี้ยงเร็วไง ไม่ได้
<laughs> ไม่ต้องรีบล้างแบบ
มันไวไง ใช่
อ๋อผีจะมาแล้วอะไรเงี้ยหรอ
ถูกเหมาะอย่างยิ่งที่จะพกไปโรงแรม
คือพอหลับตาปุ๊บเราเห็นผีอยู่ด้านหลังเลยอ่ะ
ใช่
อันนั้นจะเห็นผีแป๊บเดียวเนาะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องหาโฟมที่มันแบบล้างได้เร็ว
เข้าใจเทียบเนาะอ่ะโปรโมชั่นนะคะทุกคนโปรโมชั่นโฟมล้างหน้า2ชิ้นจากปกติ900เหลือ490 บาทโฟมล้างหน้าและกันแดดปกติ 1,000 บาทเหลือ590 บาทและกันแดด2ชิ้นปกติ 1,100 เหลือ690 บาทจัดส่งฟรีทุกออเดอร์ค่ะและสำหรับใครที่สั่ง3เซตขึ้นไปรับถุงผ้ามูลค่า490 บาทฟรีไปเลยและที่สำคัญวันนี้สำหรับไลฟ์นี้นะคะเราจะแถม
อืม
สุ่มแจกละกันรูปโพลารอยด์10 รูปเข้าไปในกล่องใครที่ซื้อเยอะก็มีสิทธิ์เยอะและถ้าหมื่นเซตเมื่อไหร่สองคนนี้จะได้บินลัดฟ้าไปกับทางแบรนด์ไลฟ์บายเนอร์ไปที่เกาหลี
ก่อนปิดไลฟ์อ้อนให้พี่กัน